รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Ideas Today by Hafele. We like to chat about the dresses we will wear.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวีกีและรายการ ไอเดีย Today by เฮเฟเล่ ค่ะสำหรับวันนี้วีกีพาคุณผู้ชมมาที่ร้านกาแฟที่ขึ้นชื่อของเมืองภูเก็ตนะคะนอกจากมีชื่อเสียงด้านอาหารและกาแฟ ทีนี้ก็จะมีการตกแต่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ จะเป็นยังไงก็ตามวีกีมาเลยค่ะ
It's just a game, we call it.
คุณผู้ชมคะ มาเยือนจังหวัดภูเก็ตทั้งที ทางรายการก็ไม่พลาดที่จะพาคุณผู้ชมมาพบกับร้านกาแฟเก่าแก่ที่มีชื่อเสียง อย่างร้าน Kopi de ภูเก็ตนะคะ ซึ่งร้านนี้ก็เป็นที่ร่ำลือในเรื่องของความอร่อยของกาแฟสูตรเก่าแก่ และอาหารสไตล์ฟิวชั่น เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ สไตล์การตกแต่งอันเป็นเอกลักษณ์ของร้าน และประวัติอันยาวนาน เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจักรปาน
สวัสดีครับ
ค่ะพอวิกีข้ามมาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าสไตล์การตกแต่งนี้น่าประทับใจมากค่ะแต่วิกกี้อยากจะทราบว่าที่มาของร้านเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ก็ที่มาเริ่มจากสมัยอากงนะครับ เปิดร้านกาแฟนะครับ ก็ตอนที่ผมไปเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็ปิดไปแล้วก็พอผมจบมาเนี่ยครับ ผมก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะเอากลับมาทำใหม่
อืม
นะครับ ก็เลยมาเริ่มเป็นเปิดเป็น Kopi de ภูเก็ตของตัวเองนะครับ แต่เราก็ยังคงใช้สูตรกาแฟแบบดั้งเดิมอยู่
สไตล์และการตกแต่งของร้านนี่คือเป็นยังไงบ้างคะ
การตกแต่งนี่จริงๆเราจะตกแต่งแบบจีนภูเก็ตร่วมสมัยนะฮะ ก็จะมีภาพเขียนสไตล์จีนอะไรเงี้ยโคมไฟแล้วก็การตกแต่งด้วยไม้อะไรเงี้ยนะครับ เข้ามาร่วมด้วยทำให้คนที่มานั่งเนี่ยลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าอบอุ่นเป็นกันเองนะครับ เรามีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหาร แล้วก็ที่ลูกค้าชอบมากก็คืออย่างชาเย็นโบราณอะไรเงี้ยครับ
อ
ซึ่งเราใช้สูตรดั้งเดิมแล้วก็ชาของเราเนี่ยจะมีความหอมกลมกล่อมมากนะครับ
ืม
ท่านผู้ชมที่สนใจมาเที่ยวภูเก็ตนะครับ ผมก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวกันเยอะๆครับ แล้วก็อย่าลืมแวะมาทานร้าน Kopi de ภูเก็ตนะครับ ห้าสิบ ท่านแรกนะครับ ทานอาหารครบ ห้าร้อย บาท รับแก้วกาแฟ โลโก้ Kopi นะครับ ที่ระลึกได้ฟรีเลยครับผม ร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนภูเก็ตนะฮะ
ขอขอบคุณคุณจักรพันธ์สำหรับเวลาที่ให้เรามาในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
การตกแต่งในสไตล์ Chinese Modern คือการผสมผสานระหว่างความเก่าแก่ของศิลปะแบบจีน กับความทันสมัยเข้าด้วยกันนะคะ เมื่อเข้ามาภายในร้านก็รู้สึกได้ทันทีถึงบรรยากาศที่เป็นกันเอง พื้นที่ของร้านแบ่งออกเป็นสองโซน ก็คือชั้นล่างและชั้นสองของร้าน สไตล์การตกแต่งเน้นรูปแบบชิโนภูเก็ต ที่มีการนำเอาของเก่าเก็บหายากหลายชิ้นมาเป็นของตกแต่งร้าน โดดเด่นด้วยแสงไฟสีเหลืองอ่อน ตัดกับเฟอร์นิเจอร์ไม้สีดำ เติมลูกเล่นด้วยสีแดงอันเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมจีน ซึ่งลูกค้าที่มาใช้บริการก็จะอินไปกับบรรยากาศ พร้อมทั้งลิ้มรสชาติของกาแฟและอาหารจีนแบบร่วมสมัย หากคุณผู้ชมท่านไหนที่ได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ต ก็เชิญเข้ามาอุดหนุนกันได้ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ
Please understand that it's just guitar.
เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะวิกกี้ขออนุญาตจัดการเรื่องอาหารที่อยู่บนโต๊ะนี้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครบรอบ ยี่สิบ ปีเฮเฟเล่แจกทุกภาค แจกทุกเดือน เพียงซื้อสินค้าครบ ห้าร้อย บาทที่ร้านตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ รับทันทีคูปอง หนึ่ง ใบ ร่วมลุ้นรางวัลมูลค่ามากกว่า สาม ล้านบาท ส่งคูปองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รีบส่งเข้ามากันเยอะๆนะครับ